นะครับเดี๋ยว Lung Pho-Or จะพาพวกเรา ไปดูดอกไม้มหัศจรรย์ นะครับ นอกจาก เป็นดอกไม้ที่เขามาสวยงาม นะครับประดับประดาสวยงามเป็นไม้ดอกไม้ประดับสวยงามแล้ว ยังเป็นอาหารก็ได้เป็นสมุนไพรก็ดี สวยงามด้วยดอกไม้แห่งความหวังนะสีแห่งความหวัง นะครับสีแห่งความหวัง ซึ่งเป็นดอกอัญชัน นะครับ เป็นไม้ที่ อายุไม่ยืนนะครับดอกสวยงามแต่ใช้ประโยชน์มากมาย เดี๋ยวจะพาพวกเราไปรู้จักกันนะครับไปรู้จักกัน ดอกอัญชัน นะครับ ช่างเป็นดอกไม้ที่สวยงาม งามมากจริงๆเป็นไม้เลื้อย ไม้เถา ดอก สีชม สีม่วง สีขาว และก็สีฟ้า แต่ที่เห็นโดยทั่วไปก็คือม่วงฟ้า นะครับ ซึ่งเป็น สัญลักษณ์ ของดอกอัญชัน ไม้ในวรรณคดี มีแต่โบราณ ถิ่นกำเนิด อยู่ในทวีปอเมริกาใต้ คนละซีกโลกกับประเทศไทย แต่ว่าอยู่ในโซนที่เขตร้อนชื้นเหมือนกัน เลย เข้ามาในประเทศไทย ตั้งแต่โบราณกาล หลายคนรู้จักแต่ชื่อ หลายคน รู้จัก ดี แต่ที่รู้นะครับ Lung Pho-Or รู้ว่า ดอกไม้ชนิดนี้ สีช่างงดงามจริงๆนะครับเป็นดอกฟ้าม่วงนะ ดอกสีม่วง ฟ้าแก่ๆซึ่ง ถ้าเปรียบเทียบ ก็คือเป็นสี แห่งความหวังแห่งการรอคอยด้วยความหวัง นะครับเป็นสีมงคล แต่เป็นไม้เลื้อยที่อายุสั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้เมล็ด ปลูก นะครับ ลำต้นนี่มีขน ปกคลุมเล็กๆน้อยๆนะครับใบก็เป็นใบ แบบขนนก ผลเป็นฝักนะครับเป็นฝัก พอแก่จะออกสีน้ำตาล ทีนี้เวลาปลูกก็เอาเมล็ดจากฝักนี้แหละปลูกขึ้นง่ายนะครับขยายพันธุ์ได้ง่าย นะครับ ทีนี้การใช้ประโยชน์คนโดยทั่วไป นะครับ รู้ ดอกอัญชัน แดงชัน หรือเอื้องชันแล้วแต่ท้องถิ่นที่เรียกกันไปนะบางบางแห่งก็เรียกอีกชื่อต่างประเทศก็เรียกไปอีกชื่อหนึ่ง นะครับ ซึ่งคนไทย ได้รู้จัก ดอกอัญชันเนี่ย มานานแสนนานแล้วนะครับ แล้วก็คนสมัยก่อนก็คิดค้นเอามาใช้ประโยชน์นะครับ ใช้ประโยชน์ เช่นทำเป็น ยาสระผม หรือว่ายาปลูกผม ทำให้ผมเนี่ยขึ้นดกดำ พอสระแล้วเนี่ยทำให้โลหิตไหลเวียนในร่างกายดีของระบบโลหิตนะครับ สารเคมีต่างๆที่อยู่ในดอกอัญชันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายซึมเข้าไปตามผิวหนัง นะครับ ทีนี้ดอก นะครับ ดอกของอัญชันนี่ ก็อย่างที่ Lung Pho-Or ว่า มีสีขาวสวยงามสีฟ้าก็มีสีม่วงก็มีแต่ที่เห็นทั่วไปก็คือฟ้าอมม่วงแก่ๆ นะครับ ดอกก็ เอามาคั้น นะครับทำเป็นน้ำ อัญชัน ดื่มสดชื่น นะ ไปทำงาน หรือมาจากไหนเหนื่อยๆได้ซดน้ำอัญชัน ในตู้เย็นเย็นๆนะ มันสดชื่นรู้สึกกระปรี้กระเปร่านะครับ บางครั้งเนี่ยเขาก็เอามาคั้นแล้วก็ปรุง ในอาหารนะทำให้สีน่ากิน นะบางทีก็ ใช้เป็นสีผสมอาหารซึ่งเป็นสีธรรมชาติไม่มีอันตราย นะครับเช่นทำขนมต่างๆเนี่ยเป็นพวกขนมชั้นขนมต่างๆที่มีสีออกสี ฟ้าสีม่วง นะ สีม่วงอมฟ้า ซึ่งซึ่งก็หน้าตาออกมาก็น่ารับประทาน น่ากิน นะครับ ทีนี้เมล็ดนะครับเมล็ดของดอกอัญชันเนี่ยเขาก็เอาไปปรุงเป็นยาระบาย นะครับคนที่ถ่ายไม่ค่อยคล่อง นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ คนที่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์บ้างนิดหน่อยเนี่ย จะนำดอกอัญชันเนี่ยไปวัดค่า พี เอช นะหรือว่า วัดค่ากรดด่าง นะครับ เพื่อให้รู้ว่า ดินหรือน้ำ เป็นกรดเป็นด่างยังไงนะครับเพื่อได้ปรับปรุง ดินหรือปรับปรุงน้ำนั่นแหละให้เหมาะสำหรับ ใช้ประโยชน์ต่างๆนะครับ ทีนี้ราก สรุปแล้วได้ประโยชน์ทุกอย่างนะครับรากนี่ก็ใช้บำรุงตานะครับสายตาก็แก้กับตาฝ้าฟาง กลางคืนนี่ เดินทางก็สายตาก็พร่ามัวฝ้าฟาง ใช้รากเนี่ยนะครับเอาไปปรุงเป็นเป็นยาบำรุงตาแก้ปวดวันแล้วก็เป็นยาขับปัสสาวะได้ด้วยนะครับ เยี่ยวไม่ค่อยคล่อง ก็คิดว่าพวกเราก็คงจะได้รู้จักกับ อัญชัน นะครับดอกไม้แห่งความหวังสีแห่งความหวัง ซึ่งมี หลายสีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ เราจะเห็นเป็น สีฟ้าอมม่วงหรือสีม่วงฟ้า นะสีหรือสีม่วง ที่ส่วนใหญ่นะครับซึ่งประโยชน์ ของอัญชันนี่เป็นเป็นไม้ในวรรณคดีนะ เป็นดอกไม้ในวรรณคดี ซึ่งคนรู้จักมาตั้งแต่โบราณโบราณ ทีนี้เอามาใช้ประโยชน์ก็ได้หลากหลาย นะครับ Lung-Pho ก็ เสนอมุมมอง ของการใช้ประโยชน์ในทางรักษาสุขภาพ ของเราเองซึ่งปัจจุบันนี้มีสิ่งแปลกปลอมมีสารเคมีเข้ามาเยอะแยะ นะครับทำให้สุขภาพเราเนี่ยไม่ค่อยเก่งแล้วเราก็ไม่ค่อยจะ สามารถมีอำนาจในการต่อรองกินอาหาร ที่มันปลอดสารพิษได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ เอาพวกนี้แหละนะครับ สมุนไพรโบราณนี่แหละกินเป็นอาหารกินเป็นยาปะปนกันไป นะครับเท่ากับว่าเราได้รักษาสุขภาพไปด้วยแล้วคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะครับ ก็ Lung-Pho ก็ ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดีโชคดี และโชคดีกันทุกคนอย่าลืม นะครับ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho และก็ช่องพึ่งอ่าง Channel ให้ Lung-Pho ด้วยนะครับ สวัสดีครับ